เพื่อนๆจะรู้สึกอย่างไรครับถ้าหากว่าวันหนึ่งเรากำลังปั่นจักรยานเล่นอยู่ในสวนแล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็มีหมาตัวหนึ่งวิ่งมาหาเราท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนกำลังจะบอกอะไรสักอย่างแล้วเรานะครับก็ตามมันไปซึ่งมันก็นำเราไปยังพงหญ้าแห่งหนึ่งที่พอแหวกออกมาแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับ เรื่องราววันนี้นะครับก็จะมาเตือนใจเหล่าคนรักสุขภาพทั้งหลายทั้งแหล่ที่ชอบออกไปวิ่งกันคนเดียวในสถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันได้โดยมันจะเป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นในตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีความสงบสุขมากนะครับแล้วก็ไม่เคยมีคดีอะไรเกิดขึ้นมาเลยถึงสี่สิบปีแล้ว จนกระทั่งมาถึงวันนี้นี่แหละครับที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาให้ฟังนะครับ คำเตือนนะครับคลิปในวันนี้ก็ทำมาเพื่อเตือนผู้คนให้ตระหนักถึงภัยอันตรายแต่ว่ามันก็จะมีเนื้อหาที่แบบโหดร้ายนองเลือดอยู่นิดนึงนะครับดังนั้นสำหรับผู้ฟังที่อายุน้อยหรือคนที่ไม่ชอบฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยก็ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ เรื่องราวนี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นกับเด็กสาวอายุสิบสี่ปีคนหนึ่งครับซึ่งแอดจะขอเรียกว่าน้องเอก็แล้วกันนะที่เธอก็จะเป็นหญิงสาวที่มีความรักสุขภาพมากครับชอบออกไปวิ่งออกไปเดินเล่นคนเดียวทุกวันในสวนสาธารณะเลย และสิ่งที่เธอมักจะพกไปด้วยอยู่เสมอนะครับก็จะมีอยู่สองสิ่งนั่นก็คือหนึ่งโทรศัพท์มือถือคือเธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือเล่นคอมมากแล้วก็สองน้องซูด็อกของเธอเองครับเพราะว่าเธอก็เป็นคนที่รักหมาด้วยเช่นกัน คือรักขนาดที่ว่าทั้งสองคนเอ้ยหนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะครับมักจะไปไหนด้วยกันแบบติดตัวตลอดเวลาเลย นั่นก็เลยทำให้พ่อแม่ของน้องเอนะครับสบายใจได้ระดับหนึ่งว่าถึงแม้จะออกไปข้างนอกยังไงเนี่ยก็มีหมาตามไปต้อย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 ใช่ไหม ก็เลยปล่อยให้น้องเอที่มีอายุสิบสี่ขวบนะครับออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ตามใจเฉิบ ทว่าในวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดของปีสองพันสิบสี่นะครับน้องเอเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านมาในเวลาอาหารค่ำซึ่งตอนแรกคุณแม่ของน้องเอนะครับเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกด้วยความที่แบบมันก็เมืองเล็กๆใช่ไหมเขาก็อาจจะไปเจอกับเพื่อนหรือว่าใครที่รู้จักแล้วก็ไปยืนคุยนานหน่อยมั้งหรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็ไปแวะบ้านเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ทว่าพอดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าและเทเลทับบี้ได้บอกลาแล้วนะครับคุณแม่ก็เริ่มแบบใจไม่ดีละ เพราะปกติน้องเอคนนี้เนี่ยเขาจะไม่กลับบ้านมาเกินพระอาทิตย์ตกดินครับคุณแม่ก็เลยได้ทำการส่ง message ไปหาเธอซึ่งก็ไม่ตอบคุณแม่ก็เลยโทรศัพท์ไปหานะครับแต่พอโทรไปปุ๊บแล้วก็โทรศัพท์มันก็ได้ปัดเข้าตรงส่งระบบฝากข้อความเลยครับแล้วตอนนี้เนี่ยอีแม่ก็แบบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ละคือเธอมีลางสังหรณ์นะครับว่ามันจะต้องเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นกับลูกเธอแน่คุณแม่นะครับก็เลยโทรร้องเรียกตำรวจแบบฟูมฟายหาผัวเลยจนกระทั่งทั้งตำรวจแล้วก็สามีเธอนะครับต้องตรงดิ่งมาจากที่ทำงานเพื่อมาดูคุณแม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็แบบฟูมฟายจนไม่รู้เรื่องแล้วตำรวจก็แบบคุณผู้หญิงครับผมรู้นะว่าคุณเดือดเนื้อร้อนใจแต่ถ้าคุณพูดไม่เป็นคำแบบนี้แล้วก็ผมก็ไม่สามารถช่วยคุณได้เหมือนกันนะครับผู้เป็นแม่ก็เลยหยุดฮะแล้วก็เลยได้ค่อยๆให้การกับคุณตำรวจว่าเย็นวันนั้นที่น้องเอได้ออกไปเนี่ย มันมีเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเธอได้ใส่เสื้ออะไรบ้างแล้วเธอรู้จักใครนะครับซึ่งประเด็นแรกที่สะกิดใจตำรวจเลยนะครับก็คือแฟนหนุ่มของน้องเอครับที่ก็น่าจะบอกเบาะแสอะไรได้เนี่ยแหละเพราะแบบนอกจากแฟนหนุ่มเขาก็ไม่มีใครที่น้องเอเขาจะสนิทชิดเชื้อได้แบบขนาดนี้แล้วใช่ไหม ตำรวจนะครับก็เลยได้ไปเรียกแฟนหนุ่มมาสืบสวนครับ ซึ่งพอไปถึงนะครับแฟนหนุ่มคนนั้นก็ถึงกับหน้าซีดเลยแล้วก็บอกตำรวจว่าก่อนหน้านั้นเองนะเขาก็ได้รับ message มาจากน้องเอเหมือนกันที่พิมพ์มาหาเขาว่าฉันคิดว่าฉันกำลังจะโดนใครบางคนลักพาตัวอยู่ แต่พอแฟนได้ส่ง message ถามว่าเฮ้ยฮะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าโทรไปถามนะครับน้องเอเนี่ยก็ไม่ได้ตอบรับกลับมาเลยซึ่งไอตอนที่พูดเนี่ยคุณแฟนก็เอา message ที่น้องเอส่งมาให้ตำรวจดูนะครับแล้วมันก็เป็น message จากมือถือน้องเอจริงๆแต่ทว่าตำรวจในเวลานั้นนะครับก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอครับเพราะว่าทุกคนในเวลานั้นเนี่ยต่างโทรเข้ามือถือเธอแล้วมันก็ไปลงที่ระบบฝากข้อความหมดเลยเหมือนกับว่าโทรศัพท์นั้นอาจจะแบตหมดไม่ก็ว่าถูกปิดเครื่องอยู่นะครับ และในระหว่างที่กำลังมืดแปดด้านอยู่นั่นเองทางเหตุด่วนเหตุร้ายของตำรวจนะครับก็ได้รับแจ้งข้อความเข้ามาถึงเรื่องประหลาดอีกเรื่องหนึ่งฮะที่อาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะ คือมันเป็นชายผู้หนึ่งครับที่ได้โทรมาแจ้งตำรวจว่าในระหว่างที่เขากำลังปั่นจักรยานเล่นอยู่กับเมียของเขาในสวนนะฮะอยู่ๆเนี่ยเขาก็เห็นสุด็อกตัวหนึ่งครับวิ่งมาทางเขาท่าทางลุกลี้ลุกลนแบบวู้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 มนุษย์มนุษย์มนุษย์สนใจข้าหน่อยอะไรแบบเนี้ยซึ่งสุนัขตัวนี้นะครับมันก็จะมีสายลากจูงติดอยู่ที่คอเลย ชายคนนั้นก็เลยคิดไปว่าไอ้สุด็อกตัวนี้เนี่ยมันอาจจะวิ่งออกมาจากเจ้าของแล้วหาทางกลับไปได้ไม่ถูกอะไรระหว่างที่เดินเล่นอยู่หรือเปล่า ก็เลยคิดจะพาเจ้าสุด็อกตัวนี้ครับกลับไปหาเจ้าของแล้วก็ไปเจอน้องเอจริงๆครับแต่ว่าอยู่ในสภาพที่แบบว่าเป็นร่างไร้ เอช พี แล้วนะฮะซึ่งสภาพของร่างกายนี้เนี่ยค่อนข้างแบบบอกตัวตนไม่ได้เลยเพราะว่ามันเละฮะ แต่ตำรวจก็ได้สังเกตเห็นว่าเสื้อของเธอนะครับมันตรงกับคำให้การของคุณแม่ที่เด็กหายมากเลยบวกกับว่าหมาตัวนั้นเนี่ยก็เป็นหมาของน้องเธอด้วยฮะตำรวจก็เลยไปเรียกคุณแม่มาดูซึ่งพอคุณแม่มาดูก็อีดุ้งตุ้งแช่ตอนนั้นแหละถึงกับช็อกเลยครับว่าใครน่ะทำลูกฉันแบบนี้ คือตามร่างกายนะครับมันมีความบอบช้ำอยู่พอควรที่แบบดูออกอะว่าไม่ได้จากไปแบบดีๆ มันจะเป็นการกระทำบอบช้ำแบบไอ้คนร้ายเนี่ยมันต้องมีความโมโหอะไรกับซากศพนี้อย่างแน่นอนซึ่งตอนแรกนะครับเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการทำร้ายร่างกายเพื่อหวังจะอวจมะแล้วเหยื่อขัดขืนอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่นะครับ เพราะถึงแม้ว่าเสื้อผ้าของเหยื่อนะครับจะมีการหลุดแบบโดนปลดออกเล็กน้อยแต่ทว่ามันก็ไม่มีร่องรอยของการถูกทะลุทะลวงตำแตงอะไรแบบนี้เลยนะครับจะมีก็แต่รอยเท้าบนร่างกายที่ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยไปโกรธเกลียดอะไรเธอนักหนานะครับคือมันน่าจะเป็นรอยที่เหยียบลงไปแบบเหยียบจนเห็นรุ่นรองเท้าเลยนะฮะว่าแบบผลิตมาจากบริษัทไหนมา ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการถูกของแข็งบางอย่างกระทบครับเพราะว่าบนร่างกายนั้นเนี่ยเขาไม่พบร่องรอยของกระสุนหรือว่าอะไรที่เป็นของมีคมเลย แต่มันก็แค่นั้นนะครับตำรวจนะครับก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าใครคือคนร้าย แล้วอะไรคือสาเหตุจูงใจคนร้ายที่ทำให้พวกเขาสามารถทำเรื่องวิบัติลายวายป่วงอะไรแบบนี้ได้ ตำรวจก็เลยไปสุ่มถามผู้คนจากในย่านนั้นเรื่อยๆนั่นแหละครับก็น่าจะเป็นวิธีการหาข้อมูลที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ ซึ่งก็น่ายกย่องการทำงานของพี่ตำรวจมากนะครับเพราะพี่แกก็เล่นตะเวนไปหาทุกคนในย่านเลยถามว่าพอจะมีใครรู้อะไรเกี่ยวกับคดีนี้ไหม และแอดคาดว่าเรื่องราวในตอนนั้นนะครับมันก็คงจะเป็นข่าวใหญ่พอควรเลยแหละด้วยความที่ว่าเมืองเมืองนี้นะครับมันไม่เคยเกิดเหตุร้ายแรงอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว ทว่าหลังจากที่ตำรวจตรวจตาผู้คนไปมากมายนะครับไอสิ่งที่ได้ให้เบาะแสตำรวจเนี่ยกลับไม่ใช่คนนะ แต่ว่ามันเป็นการที่ตำรวจเนี่ยได้ไปเจอมือถือของน้องเอเข้าครับที่ได้ตกห่างอยู่จากจุดเกิดเหตุประมาณกิโลครึ่งนะครับ ซึ่งมันจะไปตกอยู่ตรงนั้นได้ยังไงถ้าหากคนร้ายไม่ได้เอาไปใช่ไหม นั่นแหละฮะตำรวจก็เลยเอามือถือมาเปิดดู แล้วก็พบว่าน้องเอนะครับเขาได้ใช้แอปพลิเคชันการออกกำลังกายอันหนึ่งที่มันจะเป็นการนับก้าวนะครับแบบว่าเราไปที่ไหนมามันก็จะจำพิกัดเราได้หมดเลยเสร็จแล้วก็จะเอาพิกัดเหล่านี้เนี่ยมาเขียนเป็นแผนที่เรียงรายกันอย่างสวยงามเลยครับแบบที่คนหลายๆคนชอบเอามาโพสต์โชว์กันในยุคนี้นั่นแหละว่าแบบไปวิ่งที่ไหนมาแล้วบ้าง ซึ่งเรื่องนี้นะครับแอดขอแทรกนิดหนึ่งนะ คือแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่านะกับการที่แบบเราถ่ายรูปตัวเองโชว์เส้นทางที่เราวิ่งแล้วก็ไปเช็คอินบอกว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ย คือโอเคล่ะก็อยากบอกให้โลกรับรู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยรักสุขภาพนานาใดๆก็ตามแต่ถ้าหากมองโลก dark ๆตามสไตล์ของช่องเรานะครับ มันก็จะมีพวกที่สามารถเอาแผนที่วิ่งแบบนี้เนี่ยไปทำอะไรสักอย่างได้ครับคือถ้าเห็นคนที่วิ่งแล้วแบบชี้ชี้แปะแปะขาวๆอึมๆหน่อยแล้วแบบเห็นเส้นทางเขาวิ่งทุกวันแล้วก็ไอ้คนโรคจิตเหล่านั้นนะครับมันก็อาจจะไปดักตามทางแล้วก็ทำอะไรที่แบบเกินเลยไปก็ได้หลายๆคนบอกนี่ตรูฟังคดีไดอารี่หรือว่าขยี้ฝันวันเสาร์อยู่แอปพลิเคชันวิ่งแอดยังเอามาทำให้ dark ได้ เอาเป็นว่าแอดก็ไม่ได้จะไปขัดศรัทธาอะไรคนที่อยากลงรูปพร้อมกับแผนที่อะไรแบบนี้หรอกนะครับเพียงแค่เตือนสติให้นึกคิดเท่านั้นเองซึ่งถ้าหากใครที่มีหน้าตาเป็นอาวุธอยู่แล้วแล้วก็ก็ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ก็ได้ก็ออกไปวิ่งเล่นกันหรือไม่เวลาวิ่งเนี่ยก็ออกไปวิ่งหน้าสดกันเลยแบบไม่ต้องแต่งน่งแต่งหน้าอะไรพอโจรมันเจอเนี่ยก็จะเผลอกลัวสะดุ้งกันเองไม่เอาไม่นอกเรื่องละเรากลับมาเป็นนักสืบกันต่อดีกว่า ซึ่งพอตำรวจได้ไปเปิดแอปพลิเคชันที่น้อง A ใช้นะครับเจ้าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันก็ได้โชว์เส้นทางที่น้อง A วิ่งมาตลอดทั้งวันเลย ที่มันก็จะเป็นเส้นทางเดิมๆเหมือนกับที่น้อง A ได้ทำในทุกช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะฮะที่เธอจะออกมาวิ่งนั่นแหละ แต่ทว่าในช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งของวันที่เกิดเหตุนะครับเส้นทางของน้อง A นี้เนี่ยมันกลับหยุดลงแล้วก็ตรงดิ่งเหมือนกับว่าจะหันหน้ากลับบ้านไปนะครับ ทว่ามันก็ได้กลับลำอีกครั้งครับแล้วก็มุ่งหน้าไปอีกทิศหนึ่งด้วยความเร็วที่สูงแล้วไอ้ช่วงเวลาหกโมงครึ่งนี้เองเนี่ยแหละมันก็ไปตรงกับช่วงเวลาที่แฟนของน้องเอนะครับเขาได้รับ message ที่เธอบอกว่าเหมือนกับจะโดนลักพาตัวอะไรแบบนี้ได้นะ ตำรวจนะครับก็เลยเอาเรื่องราวไปปะติดปะต่อว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ช่วงเวลาหกโมงครึ่งเนี่ยน้องเอเขาไปเจอกับบุคคลประหลาดที่ทำให้เธอรู้สึกกลัวจะต้องรีบหันหน้ากลับบ้าน ทว่าก็ยังเดินกลับบ้านไม่นานน้องเอก็ได้โดนฉุดกระชากลากถูไปก่อน ซึ่งไอ้ความเร็วที่แอปพลิเคชันได้บันทึกไว้หลังจากช่วงหกโมงครึ่งนะครับมันก็เร็วเกินกว่าที่ฝีเท้าสองอันจะย่างก้าวได้อีกก็หมายความว่าน้องเอเนี่ยอาจจะโดนลากไปโดยยานพาหนะอะไรบางอย่างที่มีล้อ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าไอ้ทางที่เธอใช้วิ่งเนี่ยมันเล็กเกินกว่าที่รถสี่ล้อจะเข้าไปได้ ว่าแต่ทำไมกันล่ะคนร้ายถึงได้จงเกลียดจงชังทำร้ายร่างกายเธอซะแบบนี้โปลิสนะครับเขาก็เลยได้สืบต่อไปอีกฮะ โดยเมื่อรู้แล้วว่าน้องเอได้วิ่งมาทางนี้นะครับเขาก็ไปสืบกับทุกคนเลยถามว่ามีใครได้ผ่านมายังเส้นทางนั้นตอนประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งของวันนั้นไหมว่าแบบเคยเห็นน้องเอหรือเปล่าหรือว่าเคยมีอะไรผิดปกติเอะใจขึ้นได้ไหม ซึ่งมันก็มีคนมาให้ความกับตำรวจจริงๆนะครับ คือเขาบอกว่าเขาก็เห็นคนคนหนึ่งนะที่หน้าตาเหมือนกับน้องเอเลยเดินอยู่ในสวนนี่แหละทว่าตัวเธอนะฮะก็ไม่ได้เดินมาคนเดียวครับแต่ว่ามันจะมีผู้ชายซึ่งอายุมากกว่าน้องเนี่ยเดินดุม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 ตามหลังมาด้วยในลักษณะท่าทางที่แบบหงุดหงิดอะไรสักอย่างซึ่งตอนแรกคนที่มาแจ้งความนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าคงจะเป็นแบบผัวเมียทะเลาะกันอะไรแบบนี้ก็เลยงอนเดินตุ๊บป่องไม่สนใจกันใช่ไหมแต่พอมาทราบเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะไปโยงใยอะไรกับคนร้ายบ้างหรือเปล่า ซึ่งเขาก็เห็นด้วยนะฮะว่าชายคนนั้นเนี่ยมียานพาหนะเป็นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินครับ และเมื่อเบาะแสมันได้มาแบบนี้เนี่ยทางพี่โปลิสนะครับก็ไม่รอช้าเลยต้องรีบไปสืบเสาะหาแบบว่ารอบนี้เล่นใหญ่มากเอาด่านนะครับไปตั้งดักทางเข้าออกของเมืองเลยคือถ้าเป็นรถคันไหนที่ผ่านเข้าไปเข้ามาตำรวจก็จะเรียกหยุดจอดหมดแต่ก็แบบคงจะงงๆน่าดูนะเพราะปกติเจอตำรวจเรียกจอดแล้วก็ต้องแบบเออคุณดื่มแอลกอฮอล์อะไรมาแบบนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้เปล่าเลยครับพอเปิดกระจกมานะครับพี่ตำรวจก็จะบอกว่าเออขอโทษนะครับคุณรู้จักใครในเมืองนี้ที่มีมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินไหม คืองงไปเลย ซึ่งมันก็มีคุณป้าคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าอ๋อมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเหรอฉันคิดว่าฉันรู้นะตำรวจก็แบบออกใครล่ะครับป้า ก็เพื่อนบ้านฉันเองเนี่ยแหละ แล้วป้าก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าเออพอตำรวจพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเธอก็นึกได้นะ ว่ามันก็มีอะไรแปลกๆกับเพื่อนบ้านคนนั้นเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวเรื่องการฆาตกรรมของน้องขึ้นมาเนี่ยนะไอ้มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนั้นมันก็ไม่โผล่มาอีกเลย โอ้นี่ก็เป็นข้อดีของมนุษย์ป้าแบบที่ว่าทำงาน work กว่า ซี ซี ที วี อีกนะครับคือสแกนแล้วก็รู้รายละเอียดทุกอย่างทุกอย่างอะไรเลย และเมื่อหลักฐานเป็นแบบนี้เนี่ยตำรวจนะครับก็ได้เดินตรงไปเคาะตีประตูยังเพื่อนบ้านดังกล่าวเลย ซึ่งมันก็จะเป็นครอบครัวที่ประกอบไปด้วยคุณปู่อายุหกสิบหกคุณพ่ออายุสามสิบสองแล้วก็แฟนคุณพ่อกับลูกของเขานะครับซึ่งมันก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว คือว่าคุณปู่ที่มีอายุ หกสิบหก เนี่ยนะครับ แกก็มีประวัติทางด้านการแบบคุกคามทางเพศของผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าแกมากเลย แต่ปัญหาคือไอ้มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนี้เนี่ยมันกลับเป็นของผู้พ่อครับ ตำรวจก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเป็นผู้พ่อที่ทำหรือว่าผู้ปู่ดี ก็เลยเก็บเอาไว้สอบปากคำทั้งสองคนได้เลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีของตำรวจหรือเปล่านะครับ ที่เขาดันไปเจอพวกแบบมาริวาน่าสายเขียวอะไรในบ้านนั้น ซึ่งตอนนั้นมันผิดกฎหมายเนี่ยตำรวจก็เลยเอาเรื่องนี้นะครับเป็นข้ออ้างในการจับสองผู้ปู่กับผู้พ่อนี้ไปก่อน เพื่อที่แบบจะไม่ไปเผยไตใช่ไหมได้บอกไปเลยว่าจะมาสืบเรื่องการฆาตกรรมเขาก็จะเก็บหลักฐานอะไรไปได้ ที่แบบตำรวจก็ได้พยายามเฟ้นหาโดยใช้การค้นหาสายเขียวเนี่ยแหละเป็นการบังหน้า แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยครับที่พอจะเป็นเค้าโครงให้ตำรวจได้สืบหา คือมันไม่มีรองเท้าที่คาดว่าจะเอาไปเชื่อมโยงกับรอยประทับที่ประทับอยู่บนร่างกายของน้องคนนั้นได้นะฮะ ที่มันจะเป็นรองเท้ารุ่นจอแดนเป็น Limited Edition ของ Nike ที่แบบแพงๆ ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะหามาได้นั่นน่ะ หรือว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ครับ คือถ้าเขาก่อคดีซะเลือดสาดขนาดนี้ใช่ไหม มันก็น่าจะมีเศษเสี้ยวอะไรที่เป็นเลือดติดอยู่บ้าง แต่ว่าตำรวจนะครับก็กลับไม่เจออะไรเลยฮะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะทำความสะอาดเนียนเกินไปหรือเปล่า แต่พี่ตำรวจเขาก็ไม่กล้าฟันธงนะฮะ คือเอาจริงๆเนี่ยเขาก็มีการไปค้นพบวิดีโอแหละที่แบบคุณสามีได้ถ่ายทำอะไรตอนใส่รองเท้ารุ่นจอแดนนี้อยู่ แต่ประเด็นคือมันหาไม่เจอไงว่าเขาซ่อนไว้ตรงไหนในบ้าน ก็เลยไม่สามารถระบุได้นะครับว่าไอ้รองเท้านี้เนี่ยมันได้หายไปตอนหลังจากก่อคดีหรือว่าได้หายไปนานก่อนหน้านั้นแล้ว ทว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ตำรวจได้สงสัยอยู่ ก็คือในคอมพิวเตอร์ของผู้พ่ออายุ สามสิบสอง เนี่ยมันมีประวัติการ search หาข้อมูลที่แบบแปลกๆอยู่นะครับ อย่างเช่นว่าทำยังไงให้ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเรามาชอบ หรือว่าจะเอาใจเด็กอ้อๆยังไง ซึ่งมันก็บ่งบอกรสนิยมทางเพศบางอย่างของคุณพ่อนะฮะ ที่เขาออกจะเป็นแนวโลลิโลลิหรือว่าชอบเด็กหน่อย คือเอาจริงๆคุณปู่ก็เป็นด้วยนั่นแหละ เพราะว่าเขาไปติดคดีเรื่องแบบคุกคามทางเพศเด็กมา แต่เผอิญว่าพอคุณพ่อมีประวัติแบบนี้แล้วดันเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินด้วยเนี่ย ตำรวจก็เลยเริ่มเล็งไปที่คุณพ่อแล้วฮะ แล้วรู้ไหมที่นอกจากมนุษย์ป้าแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวคืออะไร นั่นก็คือมนุษย์เมียฮะที่ได้ออกมาให้ความบอกว่าเขาสงสัยว่าผัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ คืออันนี้แอดพยายามหาเหตุผลมาแล้วนะครับว่าทำไมอยู่ๆคุณเมียถึงได้ออกมาให้การแบบนี้แต่ก็หาไม่เจอ เอาเป็นว่าคุณเมียของผู้พ่อนะครับก็ได้มาให้การกับตำรวจในตอนนั้นบอกว่าเธอน่ะได้เห็นความผิดปกติของผู้สามีเธอแล้วครับที่วันที่เกิดเหตุนี้เนี่ยก็เห็นสามีได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนั่นแหละซึ่งมันก็จะใกล้ๆกับตอนที่เกิดเหตุใช่ไหมเสร็จแล้วนะครับสามีก็ขับกลับมาอีกรอบในตอนสามทุ่มฮะ ก่อนที่สามีจะทำการพักผ่อนอะไรในบ้านแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปอีกรอบประมาณตอนดึกๆแล้วก็ขับกลับมาอีกตอนตีสามซึ่งไอตอนกลับมาอย่างตีสามเนี่ยเขาก็มานั่งเอาน้ำยาแอลกอฮอล์นะฮะเช็ดทำความสะอาดชุดมอเตอร์ไซค์ของเขาหมดเลยไม่ว่าจะทรงเสื้อหมวกกันน็อกอะไรเอ่ยที่แบบอย่าลืมนะว่านั่นมันช่วงเวลาตีสามมีใครที่ไหนเขาจะแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งขัดทำความสะอาดรองเท้าอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วประเด็นคือปีนั้นเองเนี่ยมันเป็นปี สองพันสิบสี่ ที่ยังไม่มีโควิดอุบัติด้วยนะ มันก็เลยไม่เป็นเหตุผลอย่างมากครับที่คุณผัวจะเอาน้ำยาอะไรมาทำความสะอาดเช็ดของซะแบบเนียนกิ๊กแบบนี้ นั่นแหละครับเมียก็เลยสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณผัวเขาครับแต่ตอนแรกเนี่ยก็ยังคิดไปไม่ถึงการฆาตกรรมหรอกนะฮะคือคงคิดว่าผัวจะออกไปมีเล็กมีน้อยอะไรแล้วก็จะเก็บหลักฐานอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งเมื่อผู้หญิงเกิดอาการสงสัยขึ้นมาแบบนี้นะฮะอะไรจะตามต่อมาล่ะนั่นก็คือการไปเป็นนักสืบแบบฉบับบ้านนั่นไงล่ะครับคือคุณเมียนะครับเขาก็ไปทำการร้องรื้อสมบัติของผัวออกหมดเลยจนกระทั่งไปเจอกับเศษผมของผู้หญิงอันนึงฮะอยู่ในกระเป๋าของสามีซึ่งสีผมของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับสีของน้องเอเลยนะฮะเมียก็เลยมาบอกกับตำรวจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกันก็ได้นะ แต่อันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าทำไมเขาไม่เอาเส้นผมนี่มาตรวจดู ดี เอ็น เอ หรือว่าเธอจะทิ้งไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็อาจเป็นได้เพราะว่าในเวลาต่อมานะครับทางฝั่งทนายของคุณผัวเนี่ยเขาก็ได้เก่งมากเลยคือสู้คดีโดยบอกตำรวจว่าเนี่ยตำรวจจะมาจับผัวอะไรไม่ได้นะมันเป็นความผิดที่แบบไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันตำรวจนะมั่วตำรวจขี้เกียจหาแพะอะไรแบบนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับทางฝั่งศาลยุติธรรมเนี่ยก็เห็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มีมูลนะตำรวจก็เลยได้ส่งชายผู้นี้เข้าคุกไปเป็นการจำคุกตลอดชีวิตเลยครับโดยเขามีการสร้างเหตุการณ์ไว้แบบนี้ครับคือคุณผัวที่เป็นคนร้ายเนี่ยก็ได้ไปเดินเล่นในสวนปกติยามวันนั้นนั่นแหละแต่ทว่าก็ไปเห็นหน้าตาของน้องเอที่น่ารักขึ้นก่อนก็เลยอยากจะไปจีบน้องเข้าครับแต่ทว่าจีบไม่ติดไงน้องเอไม่เล่นด้วย ซึ่งพอเป็นแบบนี้ไอ้คุณผัวที่เป็นคนร้ายก็เกิดอาการหัวร้อนขึ้นเลยก็คงจะมีการแบบเอออะต่อสู้อะไรกันนิดหน่อยจนกระทั่งน้องเอเนี่ยต้องรีบเดินกลับบ้านแต่ว่าไอ้ชายคนร้ายนั้นนะครับมันไม่ยอมก็เลยไปกระชากเธอมาแล้วก็บันดาลโทสะด้วยความโมโหฮะแล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าที่น้องเอไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาบางอย่างหรือเปล่าอย่างเช่นมีคนมาเห็น หรือว่าคนร้ายนะครับเขาอาจจะมีรสนิยมอะไรแปลกๆก็ได้ที่แบบสามารถคั้นน้ำแหนมได้โดยไม่ต้องตอกไม่ต้องตำเนี่ยแหละครับ ซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็หนีไปฮะแล้วไอ้ความที่ว่ามันไม่มีคราบเลือดอะไรติดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่เขาได้ก่อคดีอยู่นะครับเขาใส่เสื้อคลุมมอเตอร์ไซค์ไงที่มันจะเป็นแบบเสื้อปิดมิดทั้งตัวเลยซึ่งพอกลับมาบ้านแล้วเอาทุกอย่างมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกคราบลงคราบเลือดอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะหายไปหมด แต่ว่านี่เองมันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเฮียแกก็ยังต่อสู้ยื่นอุทธรณ์กับคดีนี้อยู่เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่แท้จริงมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งปัจจุบันบริเวณที่น้องคนนี้ได้ถูกฆาตกรรมเนี่ยมันก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นสวนอนุสรณ์เพื่อระลึกถึงเด็กสาวผู้นี้ฮะ แล้วก็ให้คนในเมืองนี้เนี่ยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของตัวเองมากขึ้นด้วยแต่แบบมันก็ยากเนอะ คือจะบอกว่าน้องเอเขาไม่ระวังตัวก็ไม่ใช่นะเพราะว่าน้องเอเนี่ยเขาก็ทำทุกอย่างแล้วนะฮะตั้งแต่ปฏิเสธคนแปลกหน้าพยายามเดินหนีกลับบ้านส่งเมสเสจหาคนที่แบบรู้จักเพื่อจะเตือนว่าตัวเองกำลังอยู่ในอันตรายอะไรแบบนี้แต่มันก็ยังไม่รอดอยู่ดีนี่แหละครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราควรจะป้องกันยังไงได้ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย